สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา อ่านไพ่ ความรักของชาวราศี ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สิบหก มกราคมนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ความรักชาวมังกร ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน ครึ่งเดือนแรกของชาว ครึ่งเดือนแรกของของชาวมังกรเนาะของชาวมังกร ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษานะคะ ชาวมังกรเดือนเมษา ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ ความรักชาวมังกรนะคะ มีไพ่สี่เหรียญอยู่ไพ่เมหลัก ไพ่สี่เหรียญอยู่ไพ่เมหลัก เก็บซ่อนความรู้สึกนะ ราชินีถ้วยนะคะ หมุนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ อ่า นะ มีรา มี Emperor แล้วก็มีราชาถ้วย อาจจะมีคนเข้ามานะคะ มากกว่าหนึ่ง หรือว่ามีสองจิตสองใจ มีให้เลือก นะ ตอนนี้นะ ชาวมังกรนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณปิ๊งปิ๊งเนาะ หรือว่าให้อยู่ในช่วงของกำลังคิดอยู่นะคะ ไตร่ตรอง นะคะ คิดถึงการ คิดไตร่ตรอง ตอนนี้ วันเวลาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างความสัมพันธ์ของชาวมังกรอาจจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่ คนเข้ามาจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่รู้จัก หรือว่าเขาค่อนข้างจะมีพลังงานที่จริงจังกับเรา นะคะ เขามีพลังงานที่จริงจังกับเรานะ แต่เราอยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจ ในใจคุณอาจจะมีใครอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจ หรือว่ากำลังดูกันมานานนะคะ หรือในบางท่านอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ในบางท่านจะเป็นเพื่อนร่วมงาน บางท่านจะทำงานร่วมกันหรือรู้จักกันมานาน เป็นแค่คนรู้จักก็ได้นะ มาเกี่ยวข้องนะคะ ชาวมังกร อ่ามีเดอะฟูลนะคะ คุณอาจจะมีความอิสระ นะคะ คือแต่มันมีสามดาบ คือใจหนึ่งก็อยากอิสระเนาะ <laughs> มีแฟนอยู่แล้วไม่ได้นะคะ มีคนอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อาจจะไปเจอคนที่อยู่รอบตัวเนาะ อาจจะเป็นคุณคุ้นเคยนะคะ เพื่อนร่วมงาน คนเคยรู้จักเนาะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของกำลังเก็บความรู้สึกและนึกถึงความถูกต้อง หรือมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน สองคนนะคะ ความเป็นไปได้ของมังกรนะคะ มีไพ่ Empress เนาะ แล้วก็ไพ่ Death นะคะ แล้วก็ไพ่หกเหรียญ อ่ะห้าเหรียญขออภัยค่ะนี่แหละ ความสัมพันธ์มันยังไม่สามารถสานต่อไปได้นะ กับความรักครั้งใหม่ หรือ สถานการณ์ช่วงนี้มันทำให้รู้สึกว่า คุณอาจจะเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาประเดประดังการงานการเงินด้วยนะ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ สถานการณ์ยังไม่เอื้อกับตัวเอง นะ มีเข้ามาด้วยแล้วก็ มีไพ่ Empress Death แล้วก็ห้าเหรียญ มันเหมือนความรู้สึกของเรามันเหมือนกับ การที่เราไปบางครั้งนะ เราอาจจะ เปิดใจนะคะ เขาบอกว่าเราอาจจะไปเปิดใจมาก อันนี้คือไพ่แนะนำนะคะ เปิดใจมาก เปิดใจมาก เหมือนกับว่าไป ไม่ได้คิดอะไรมากนะ ใจดีมากเกินไป อะไรอย่างนี้นะคะ จนบางครั้งอ่ะเราไปอ่อนใจอ่อน เออ จนบางครั้งใจเรา อ่อนนะคะ ทำให้เกิดปัญหา ในบางชาวมังกรอาจจะมีช่วงนี้อาจจะเนื้อหอม หรือว่าชาวมังกรอาจจะเรื่องของความรักอาจจะมีคน อ่า คนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ทำให้เรารู้สึก อ่า วิววิวนะคะ อยู่ในช่วงของความถูกต้อง หรือในบางท่านก็อาจจะเข้ามาพร้อมกันสองคน แล้วก็กำลังตัดสินใจ นะ แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วบางทีเราอาจจะ เปิดใจ คือมันเหมือนความใจดีของเรา มันทำให้เราแบบไม่สามารถเลือกได้ ก็เป็นไปได้นะ ชาวมังกรนะคะ ก็ไว้เป็นแนวทาง ช่วงนี้ก็ดูไปก่อนนะคะ เป็นช่วงที่คุณยังยังลังเลกับความรัก ยังไม่สามารถเลือกอะไรได้ ยังรู้สึกครุ่นคิด พิจารณา หรือในบางคู่ ในบางท่านนะคะ ในบางท่านอาจจะโสด ในบางท่านอาจจะโสดด้วย แล้วมีคนเข้ามาเลือกสองคน นะคะ หรือว่าคนบางมังกรบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาที่ นอกเหนือจากคนที่อยู่ในใจ ก็เป็นไปได้ อันนี้เอาไว้เป็นแนวทาง พูดแบบกว้างๆไปก่อนนะคะ คราวนี้เราไปดูต่อค่ะ หน้าไพ่ต่อไปนะคะ หน้าไพ่ต่อไปเราไปดู ชุดต่อไปนะคะเราไปดู เขาคนนั้นของชาวมังกรและชาวมังกรนะคะ แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสองช่วง ระหว่างชาวมังกรเองนะคะและเขาคนนั้น สถานะนี้นะคะสถานะนี้อาจจะ สำหรับชาวมังกรที่กำลัง คิดอยู่ในใจ สำหรับชาวมังกรที่กำลังคิดอยู่ในใจว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรา นะคะแล้วเราคิดอย่างไรกับเขา ถ้าเรา ไพ่ของเราตรงนะคะก็แปลว่าเขาคนนั้นก็มี ส่วนนะก็ไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าไป คิดเยอะเนาะหรือว่าไปคิดมากนะอันไหนดีก็เก็บไว้นะคะอันไหนไม่ดีก็ฝากไว้หมอไว้ตรงนี้ละกันนะคะ ชาวมังกรที่กำลังคบหากันอยู่หรือกำลังดูใจกันอยู่หรือกำลังมีปัญหาณตอนนี้นะคะหรือคุณโสดเราไปดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคุณตอนนี้คิดถึงเขานะคะ คิดถึงเขาเนาะว่าเขาคิดอย่างไร วันนี้แม่หมอพูดกว้างๆนิดนึงเพราะไพ่ออกมาเจอ เหมือนรักแทรกรักซ้อนรักในการตัดสินใจดังนั้นแม่หมอก็เลยไปเน้นตำแหน่งนั้นมากไปหน่อยนะคะอันนี้ต่อไปเราไปดูช่วงสองนี้แหละช่วงสอง สำหรับสถานะแค่คนคุยสถานะคนคบกันอยู่หรือสถานะโสดนะคะหรือคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาคิดอย่างไรคะ เขาคิดอย่างไร แม่หมอเปิดเปิดไพ่ออกมาสองช่วงเหมือนเดิมนะคะด้านล่างนะคะชาวมังกรมีราชาดาบ มี The Lover ราชาดาบมี The Lover ชาวมังกรมีความรู้สึกที่ดีกับเขาแน่นอน นะแล้วก็กำลัง คบคุยอยู่ กำลังคบคุยอยู่หรือว่ากำลังสถานะไม่ชัดเจนกำลังคบคุยอยู่หรือว่าอ่า กำลังคุยกันอยู่นะคะ ด้านล่างเป็นชาวมังกรคุณมีความรู้สึกว่า คุณกำลังคบคุยไปก่อนหรือว่ามีความรู้สึก มีความผูกพัน โอเคกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่สิบดาบเข้ามาค่ะไพ่สิบดาบเข้ามา แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด ชาวมังกรนะคะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดมีสิบดาบเข้ามามีเรื่องอะไรทำให้คุณรู้สึก นะทำให้คุณรู้สึก เอ่อ รู้สึก แบบ อาจจะอกหักอ่า นะในบางคนบางคู่นะ ชาวมังกรในบางคู่มีความรู้สึกแห้วรู้สึกอะไร ไม่ไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรือคาดหวังเอาไว้อะ สิ่งที่เราชอบพึงพอใจอะมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะนะคะ สิ่งที่เราชอบเราพึงพอพอใจไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะพยายามคุยคบเขาอยู่นะคะคุณอาจจะกำลังวางแผนในการที่จะคบเขา รู้สึกมีหลักการรู้สึกมีการวางแผนค่อยๆคุยกันไปศึกษาใจกันไป และอยู่ดีๆคุณก็เริ่มรู้สึกต้องการความชัดเจน นะคะต้องการความชัดเจนอะไรที่มันแน่ชัดเนาะ ในความสัมพันธ์ แต่เป็นไพ่สิบดาบเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสิ่งที่คุณหลงไหลหรือว่าคุณรู้สึกมีพลังงานที่แบบรู้สึก ชื่นชอบหรือว่ามีความหวังกับความรักครั้งนี้มันทำให้คุณล้มลง นี่เป็นสถานะของชาวมังกรในบางท่านณตอนนี้ แล้วเขาคิดอย่างไรกับเรา เขาเด็กหนึ่งเด็กถือไม้เท้าเขาก็ล้มเหมือนกันคุณมีปัญหาอะไรกันนะคะเขาก็สิบดาบเราก็สิบดาบ เขาก็อยากจะสร้าง ไปพร้อมกับ คุณนะคะเขาที่ชาวมังกรนึกถึง เขาก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น แต่เขาเหมือนกับว่าเขาอยากเริ่มต้นแต่สภาพรอบตัวเขา มันเป็นไปได้ไหม เขาเดินเดินจากเขาถ้วยที่เขาเจอหรือว่าความสุขที่เขาเจอมัน บางท่านอาจอยู่ไกล บางท่านอาจอยู่ต่างถิ่นต่างแดนในบางคู่ บางคู่คบคนไกลบางคู่คบคนต่างถิ่นต่างแดน ไม่ได้เจอกันอยากเจอกันเขาอยากคุย นะคะหรือบางคนอยากจะสานความสัมพันธ์แต่ไปต่อยากจังเลยนี่คือความสุขของเขา เขาพยายามสปีดตัวเองนะคะพยายามสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะคบกับคุณ เพื่อที่จะคบกับคุณหรือว่าพยายามที่จะทำทุกทุกวิถีทางเพื่อให้ ได้พบกับคุณและได้สานต่อสถานะนี้อาจจะเป็นสถานะที่กำลังดูใจกันอยู่ นะคะหรือสถานะที่กำลังมีปัญหากันก็ได้ ถ้าเป็นสถานะที่กำลังพูดคุยกันอยู่แน่นอนฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะ สู้ทุกอย่าง นะคะเพื่อตัวเอง เพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ แต่สำหรับคุณแล้วคุณเหมือนกับ คุณวางหลักการไว้ดีนะมังกรรู้สึกใจเย็นอยู่ พยายามควบคุมพยายามที่จะ ค่อยๆศึกษากันไปก่อน นี่นี่เป็นไปได้นะเชื่อมไปถึงชุดแรกชุดแรกก็อาจจะมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วและอาจจะไปเจอคนอีกคนหนึ่งเนาะ แต่ชุดที่สองก็คือฝั่งตรงนั้นเขาต้องการที่จะจู่โจมนะคะหรือต้องการความสัมพันธ์ ที่สานต่อ ส่วนด้านล่างนั้นชาวมังกรเหมือนกับคุณมีหลักการคุณคุณคุณรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวมังกรมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ อืม มันไปมันไปแบบแบบทุลักทุเลมากเลยแต่สำหรับเขาเขาไม่เคยกลัวอะไร นะคะเขาอิสระเขาไม่เคยกลัวอะไรแต่สรุปแล้วสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือกรณีของคนที่ มีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่กำลังคบคุยอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ไกลๆนะก็มีเกณฑ์ว่าเขาอยากจะ พยายามที่จะสู้ที่จะมาหาคุณให้ได้พยายามที่จะ ทำทุกวิถีทางที่จะ มาหาคุณนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลานี้สภาพ สภาพรอบตัวยังไม่เอื้อเนาะ ก็เป็นไปได้นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกยังคิดถึงสำหรับผู้ที่กำลังคบกันอยู่กำลังคิดถึงกันอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าสภาพแวดล้อมไม่สามารถทำให้เรามาคบกันได้ กำลังต่อสู้อะไรบางอย่าง นะคะแค่คนคุยก็เหมือนกับว่า แค่คนคุยเน้นอารมณ์นะความรู้สึกมันต้องปรับกันมากกว่า มันเป็นความรู้สึกของคนสองคนที่ต้องปรับกันมากกว่า นะคะเขาก็เหมือนกับจะสร้างความสัมพันธ์ดีๆหลายสิ่งหลายอย่างแต่บางครั้งก็รู้สึกว่า มันเขาอาจจะอารมณ์อารมณ์ของเขานิสัยของเขา นะบางครั้งทำให้คุณรู้สึกว่า คุณก็เหนื่อยกับสภาพสภาพรอบตัวเหมือนกันที่คบกับเขา ดังนั้นมันเป็นความรู้สึกของ คนระหว่างคนสองคนที่เข้าใจกันมากกว่าในสถานะแค่คนคุยนะคะแต่สถานะคนคบรักกันเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่า ต่อไปนะคะเรามาดูต่อว่าความรักของคุณและเขานะคะ สามารถที่จะสานต่อไปได้หรือไม่ ชุดเก่าแล้วกัน คำตอบนะคะเป็นไพ่ เจ็ด เนาะวันนะคะเซเว่นเนาะเจ็ดไม้เท้า คำตอบก็คือว่า สิบดาบ อันนี้มาชาวมังกรโดดเด่นในเรื่องของรักสามเศร้ารักแรก นะคะ นะคะไพ่แนะนำบอกว่าคำตอบก็คือคุณควรจะมองไปข้างหน้าและมองไปเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการมากกว่า นะคะเป็นสิบดาบสิบดาบคือบางทีปัญหาที่เข้ามานั้นถ้ามันแย่เกินไปคุณก็ควรจะพิจารณาว่าควรจะสานต่อไปข้างหน้าอย่างไร ไปต่อได้ไหมนะบางคู่ ก็ต่างคนต่างเจ็บมานานคุณก็ควรจะพิจารณา นะมากกว่าสำหรับคู่ชาวมังกรในช่วงเวลานี้ที่กำลังกระท่อนกระแท่นนะคะที่กำลังมีปัญหาเนาะ และในทางเดียวกันนะเขาก็พยายามที่จะหนึ่งเขาก็อาจจะใจร้อนด้วยนะสำหรับบางคู่นะคะสำหรับ สถานะที่กำลังคบดูใจกันอยู่เนี่ยเขาก็เป็นคนใจร้อนนะขณะที่เป็นแฟนกันด้วยนะคะเขาก็เหมือน มัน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 ก็เหมือนกับว่าคุณต้องอยู่ที่ การปรับ ปรับความรู้สึก ปรับความเข้าใจมากกว่า ในช่วงเดือนครึ่งเดือนนี้ อัศวินนะคะอัศวินถ้วยราชาดาบและก็ แปดไม้เท้านี่แหละ มีไพ่ที่ มีไพ่ที่พยายามที่จะดึง รักษาเอาไว้ เหมือนบางครั้งก็มาออกมาดีในบางครั้งก็เป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้ววันเวลาผ่านไป นะคะความสัมพันธ์ยืดเยื้อยาวนาน และสรุปก็คือบางครั้ง เป็นฝ่ายเราหรือเปล่าที่ไม่ยอมปล่อยมือนะคะที่กำลังคู่ที่กำลังมีปัญหา ที่กำลังดึง เขาไว้ ภาพโดยรวมตอนนี้มีทั้งรักสามเศร้ามีทั้งรักแทรกมีทั้งคนให้เลือกและขณะเดียวกันคนกำลังมีปัญหานะคะที่กำลังไม่เข้าใจกันเนาะหลายสิ่งหลายอย่างเกิดจากความรู้สึกอารมณ์นะคะว่าจะเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหน และในบางคู่ที่เป็นโสดหรือว่ากำลังอยู่ห่างไกลกันก็รู้สึกว่าคิดถึงกันมากเลยนะอันนี้สำหรับคู่ที่กำลังแบบว่าดูแล้วห่างไกลกันมากแต่ว่าไม่สามารถ ที่จะมาเจอกันได้อันนี้คืออุปสรรคที่เจออยู่ดังนั้นเดือนมกราเอ่อเดือนเมษา ชาวมังกรค่อนข้างที่จะต้องเจอศึกหนักพอสมควรกับความรักแต่ว่าด้วยความที่คุณดึง ยังดึงความสัมพันธ์เอาไว้อยู่คุณพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไม่ให้หลุดลอยไปทั้งๆที่ก็ยังเจ็บเจอทั้งสิบดาบเราก็สิบดาบ เราก็เจ็บเขาก็เจ็บ นะมันอยู่ที่ตรงไหนมันอยู่ที่ความเข้าใจหรือเปล่าหรือใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอารมณ์ร้อนมากไปหรือเปล่าอันนี้ก็ลองพิจารณาในความ สัมพันธ์ดูนะคะว่าเราจะ อะไรที่มันรับได้ก็รับได้เนาะอันไหนที่มันมันเกินไปนะคะก็ชาวมังกรก็ลอง พิจารณานะคะ ต่อไปชุดที่สาม ชุดที่สามแม่หมออยากจะเราจะมาพูดถึงนะคะ ชุดที่สามนะ คนโสดชาวมังกรค่ะ คนโสดชาวมังกรอ่าไพ่ ขอเปลี่ยนนิดนึง อ่าไพ่ไพ่ไพ่น่ารัก คนโสดชาวมังกรค่ะ คนโสดชาวมังกรความรักเป็นอย่างไรบ้าง ดูแนวเป็น The Star ไพ่ The Star ค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย คุณกำลังพยายามมีแรงบันดาลใจเรื่องของความสุข คนโสดนะคะ แปดเหรียญ ตอนนี้ก็มุ่งมั่นเรื่องของการเงินด้วยแหละ เงินของคุณค่อนข้างจะดีนะคะ มีเงินหรือว่าการเงินของคุณเหมือนกับคุณมุ่งมั่นเรื่องของเงินเนี่ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์หรือว่า มาเรื่อยๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยไปอาจจะเป็นงานประจำหรือว่ามีงานให้เราทำหรือว่าเงินนั้นไม่ขาดแหละมาเรื่อยๆแหละนะคะ Knight of เหมือนแต่เราต้องการความสุข ไพ่สามดาบ คุณต้องการความสุข คุณต้องการเจอคนที่ใช่ คุณต้องการ Chariot เนาะ นักรบนะคะ อัศวินขี่ม้าขาวนะคะ หรือคนที่ใช่ที่โดนสเปคเราอะชาวมังกร คนโสดนะคะ เรื่องเงินไม่มีปัญหานะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ว่ากำลังคัดสรร นิดนึงกับเรื่องของความรัก ต้องการความรักที่เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง หรือคนที่เรากำลังค้นหาอยู่นะตอนนี้นะคะ ขอ ไพ่หนึ่ง ไพ่หนึ่งถ้วย ความสุข ความสุขของคนโสดแน่นอนนะคะ แต่คุณกำลังพิจารณาคัดสรรอย่างหนักพอสมควร ตอนนี้คุณยังโสดอยู่แน่นอน คุณยังโสดอยู่แน่นอนนะคะ The Fool คุณยังโสดอยู่แน่นอน <laughs> แต่คุณเลือกหรือเปล่า หรือต้องการอัศวินแม่ขาวอยู่หรือเปล่า เรื่องการเงินคุณโอเคนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร หรือว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆ หรืองานประจำงานที่ได้รับก็โอเคดีอยู่แล้วนะคะ มีเงินมีงานเข้ามาไหลอยู่ตลอดนะ เรื่องความเรื่องเงินเนี่ยไม่มีปัญหานะสำหรับคนโสดคนชาวมังกรนะคะ แต่มันจะเหมือนไพ่ถ้วยเนาะความสุข ฉันต้องการคนที่ใช่แต่เหมือนกับว่าเรากำลังคัดสรรค่อนข้างเลือกค่อนข้างที่จะเออนะคะ นิดนึงนะคะ คัดสรรนิดนึงให้มันอ่าตามที่เราต้องการ นะคะ ตามที่เราต้องการอาจจะเป็นคนสุภาพบุรุษหรือว่าเป็นคนจิตใจ ที่ไปกับเราได้อะที่ใช่อะที่ไปกับเรากับชาวมังกรได้อะนะคะ แต่คุณมีเกณฑ์หนึ่งถ้วย คุณมีเกณฑ์ได้รับพลังงานนั้นนะคะ คุณได้รับพลังงานนั้นนั่นนั่นเอง ขอไพ่อีกสามใบค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวฟูนะ อ่า เก้า นะคะ เด็กถือดาบ และก็ หกดาบ นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเรื่องของงานเงินนะคะ เป็นเรื่องที่แบบสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันในใจของคุณคุณต้องการต้องการความสุข ต้องการคัดสรรคนที่ใช่ ต้องการคนที่พร้อมที่จะไปกับเราได้จริงๆ นี่คือ แรงบันดาลใจหรือว่า The Star เนาะ ความรู้สึกภายในลึกๆนะคะของเรา มีเกณฑ์จะได้ไหมนะคะ มีเกณฑ์จะได้ไหม Eight of อะไรอะ Challenge Challenge หรือเปล่านะคะ หนึ่งถ้วยคุณมีเกณฑ์จะได้ แต่มันต้องคัดสรร อาจจะเป็นช่วงเวลานี้อาจจะมีคนเข้ามาอยู่แหละ แต่กำลังดูอยู่ ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่นัก นะคะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยจะมาในรูปแบบ เด็ดขาดโดดเดี่ยว เด็ดเด็ดเดียวนะคะ เป็นคนตรงๆเนาะ ถือดาบนะคะ Eight of Swords เนาะ ถือดาบเข้ามาหรือว่าเออมีหกดาบอะไรอย่างเงี้ย มีเหมือนกับว่าเป็นคนตรงๆแข็งๆที่จะเดินเข้ามาหาเรา ตอนนี้เราก็เลยพร้อมที่จะอ่าขอไปในเรื่องของกำลังดูดูกันไปก่อนก็จะดีนะคะ The Fool อยู่นะคะ ยังมีลักษณะที่ยังไม่เลือกใคร นะคะ ยังไม่เลือกใคร ยังดูกันไปก่อนแน่นะคะ ยังดูกันไปก่อน ดูเชิงไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับคนโสดชาวมังกรนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับความรักของชาวมังกรนะคะ ตามที่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะ อย่าไปเก็บไปคิดหรือว่าไปซีเรียสไปคิดอะไรมาก เป็นนิยายเรื่องนึงนะคะ เป็นเพื่อนแม่หมอมาถึงจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ